สวัสดีครับดีเจบาร่าครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยากจะบอกว่าคู่ซี้เมาเซเรามาถึงที่นี่เลยดีเจว่าอยากจะบอกว่าเราจะพาเพื่อนๆสยามรัฐวาไรตี้วันนี้อยากจะบอกว่าเปิดตัวซีรีส์ใหม่อยากจะบอกว่าหลอนจริงๆดีเจว่า
ใช่ค่ะ เขาบอกว่ามี6เรื่องนะคะ แล้วก็บ้าน6หลังที่มี6เรื่องเนี่ยมันหลอนจนสยองขวัญจะรู้ว่ามันสยองขวัญขนาดไหนนะคะ
ครับ
กับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ
นี่แม่นางดีเจวาวาวันนี้อุตส่าห์นั่งเสลี่ยงมาจากหอคำวันนี้อยากจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าหลอนอย่างเดียวนะไม่ใช่ว่าน่ากลัวอย่างเดียวมีครบรสเลยคุณดีเจวาในเรื่องของ
ใช่ ค่ะ
LGBT ด้วย
เอ
เพราะว่าน้องก๊อตเล่นตอน2ดูแล
อ ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ศิลปินดาราเยอะแยะมากมายเนาะนักแสดงด้วยแต่ว่าเราก่อนอื่นเนี่ยเราอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้
เราอยู่ที่
คือตื่นเต้นคนเยอะมากเยอะ
Century The Movie Plaza อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะตอนนี้อยู่ที่นี่ผู้คนเนืองแน่นนะคะเพราะไม่รู้ว่าวันนี้เป็นการเปิดตัวแล้วก็เป็นการที่ว่าจะเปิดตัวซีรีส์ที่ไม่เหมือนใครนะคะ
ใช่ใช่
ซึ่งอยากจะให้ชมมา
นี่เลย มั่งมีสีศพแต่ว่าเราได้ยินมั่งมีสีสุขเนาะนี่มั่งมีสีศพ
งงงงงง
คุณเป็นศพเหรอ
ไม่ใช่สิ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกับดารานักแสดงเยอะแยะมากมายเลยหนึ่งในนั้นเราเจอแล้วน้องก็ตุงเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวน้องก็ตุงมาเลยสวัสดีครับโค้งโค้งรักหน่อยโค้งโค้งหน่อย
กดไลค์แต่ห้าม
<laughs> ไม่คนละเพลงคนละเพลงเชิญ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 
ครับผม สวัสดีฮะ ต้องร้องเพลงใช่ไหม
ไม่นิดนึงเล่นเรื่องนี้ด้วย
ได้เลย เล่นเรื่องนี้ด้วย
ตอนอะไรยังไงเรื่องนี้
ตอน2สติลซอย3แยก2ฮะ
สาม
เรื่องนี้คือไม่เหมือนเรื่องอื่นๆเพราะเรื่องอื่นเนี่ยจะเป็นชายรักหญิง
เรื่องนี้ตอนยังไง
หญิงรักชาย เรื่องนี้คือชายรักชายเลย
โอ้โห
อ๋อแล้ว
เป็นหนัง
แปลกมาก
เป็นไงบ้างได้รับบทนี้เป็นไงบ้างรับบทนี้เป็นไงบ้าง
วาย ตื่นเต้นมากแล้วก็ท้าทายมาก เพราะก็รู้สึกว่าหนึ่งเลยคือ เราไม่เคยเล่นอะไรแบบเนี้ย เคยเล่นตั้งแต่สมัยอยู่พิภพแต่ก็เป็นแบบเป็นแนวนี้ไปเลย
แต่ไม่ใช่ใช่ไหม
แต่ไม่ใช่ คือก็ไม่ได้เป็นเนี่ยตอนนี้จะบอกว่าก็ไม่ได้เป็น แต่ผัวก็เป็น ไม่ใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวงงเดี๋ยวนะ เราเล่นเนี่ยตอนนี้ LGBT ด้วยแล้วร้องเพลงนี้ด้วย
ใช่ ร้องเพลงด้วย
พูดถึงหน่อยตอนนี้
ครับผมต้องบอกว่าณตอนนี้เนี่ย LGBT เป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะไปบูลลี่
ครับ
ใช่
เพราะว่า LGBT เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่สร้างความสุขเลยนะ ก็มองว่าถ้าตรงไหนที่ไฟฟ้ายังไม่ถึงแต่ LGBT ถึงนะ ตรงนั้นจะเจริญมากๆใช่
ถูกต้องเลย
ต้องที่สุดเลย
หนึ่งคืออะไรที่คู่กับ LGBT ต้องมากับความสร้างสรรค์ความสรรสร้างความบันเทิงอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
ใช่เหมือนเราเรียนภาษาอังกฤษ แน่นอนการเรียนสนุกต้องเรียนกับอาจารย์ที่เป็น
ครับ
LGBT ใช
ถูกต้อ่ง
ฟังเพลงก็ฟังเพลงที่แบบเรามีการแบบacting ที่มันแบบเหมือนพี่เบนชลาทิศแบบเนี้ยเพราะจะตาย ใช่
เดี๋ยวนะนิดนึงฝากเรื่องนี้ก่อนเล่นอะไรยังไงบทไหนยัง
ครับผม
ได้เป็นอะไรคะได้เป็นอะไร
ไงบ้าง
เล่นเป็นพระเอกเล่นเป็นชื่อต้า
แล้วมี พระนางเอกด้วยนะ
มีพระนางเอก
ไม่มี
<laughs> มีพระนางเอกด้วย
ด้วยแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ไปเดินอยู่ตรงไหนแล้ว
ค่ะ
ครับผมเล่นกับน้องดีมทีทัศน์นะฮะด้วยความยากที่ว่าเรากับน้องเนี่ยสนิทกันอยู่แล้วพี่บาบาร่าโดยแล้วเราต้องมาวันหนึ่งเราต้องมาเฮ้ยกูต้องเป็นแฟนมึงนะอะไรแบบเนี้ยแล้วเราต้องเล่นกันให้ถึง
ครับ
เพราะ
ยากไหมยากไหม
ยากมาก เพราะ หนึ่งคือเป็นตอนเดียวใน 6 ตอนที่เป็น LGBT
ครับ
ใช่
เอ๊ะตอนแรกพอติดต่อมาเรารับเลยไหมหรือไง
จริง ๆ เรารับเลยเพราะว่าเราอะอยากเล่นอะไรแบบนี้ คือก็รู้สึกว่าการท้าทายอะไรใหม่ ๆ เนี่ย นั่นคือโอกาสในทุก ๆ อย่างเลย เล่นไม่ได้หรือเล่นได้เล่นไปก่อน
อ่ะ
ใช่ก็คิดแบบนั้น
แต่แล้วก็เล่นได้เหมือนเดิมเพราะความสามารถมีอยู่แล้ว
ใช่ สาธุคำนี้นอกจากเล่นได้ผมเปิดฟังกดไลค์แต่ห้ามแชร์ด้วย
ไม่คนละเพลงแล้วเอาของเขาไม่ต้องคงคงรักก่อนคงคงรักเปิดทุกวัน
ได้ ได้เลย
คงคงรัก
ขอบคุณมากนะฮะ
สักนิดไหมคงคงรักสักนิดไหม
หนึ่งสองสามผู้หญิงตัวเล็กสเปค
อ่ะมาแดนเซอร์
ตัวใหญ่
อ่ะ
ลงล็อกอุ่นใจอยู่ใกล้ก็อุ่นจัง พี่ไม่ใช่คนขี้เข็ด อยากจะเข้าไปเด็ด สถานะหน้าเฟซอัปเดตว่ารักกันนี่
ตบมือขอบคุณมากนี่น้องก๊อตน่ารัก
ได้เลยเดี๋ยวขอฝากเพลงใหม่ด้วย
มาก อ่ะฝากเลยเพลงหน่อย
เพลงใหม่นะฮะน่าจะปลายเดือนนี้ สีหาย
สีหาย
สีหายชัดๆนะ
เป็นแนวไหนยังไง
เป็นแนวกำกวมเลย
กำกวมเลยเนาะ
สีหาย
สนุกสนานเหมือนเดิม
ใช่
ต้อนรับสงกรานต์ไหม
ต้อนรับสงกรานต์ขอสักนิดสักหน่อยได้ไหม
เอาสักหน่อยมา
เป็นเพลงลูกทุ่งช้าๆอยู่บ้านนอกเธอนะสีเฮยอย่าไปเลยเมืองกรุงนะสีแหบ
จัดไปอย่าให้เสีย
สีเหาะสีเหิน สีเหียว สีเดียวอันนี้ บอกกันได้ไหมคนดี ว่าเธอชื่อสีอะไรแค่นี้แค่นี้ก่อน
น้ำจิ้มหน่อยเนาะแค่นี้ก่อนนะ
น้ำจิ้ม ถ้าเราไม่โดนกบวแบน
ไม่แบนไม่แบน
ได้ฟังแน่นอน
เดี๋ยวเจอในงาน
ครับผม
ขอบคุณก็ตุงด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เดี๋ยวไปเจอศิลปินดาราเยอะแยะมากมายเลยนี่ เรามาจะเจอพี่หนุ่มจีตาด้วยฝั่งนู้นดีกว่าตามมาดีกว่ามา